เมา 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 เมากันหรือยังเอ่ยเชื่อ
Let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาประเต็นบ่ทั้งนั้นประเต็นบ่ เดี๋ยวผมถามอาจารย์นักตีก่อน เราจะเล่นเพลงอะไรครับเนี่ย
เขาให้คุณมาท้าผมไม่ใช่คุณมาเต้นก่อน
ลงท้าอะไร
คุณยังไม่ท้าผมเลย
เอาประชันกันคนละสามผลงานเพลงอะจะท้าอะไรก็แล้วแต่
ได้ไงท้าเต้น
อ่าท้าเต้นแล้วกันท้าเต้น
ชั่วชั่ว อย่าลืม
เอาโจทย์ที่ยากที่สุด
เราจะสู้เขาไหมเนี่ย
อ้าว
เลิศทั้งนี้โอ้คือกูเบิด นี่เออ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  เออเออเออ
สู้เขานะครับ สู้เขา
เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ต้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
นะ ไม่เขาเป็นผู้หญิงคุณจะไปจับมือเขายังไม่ได้
อะไร ทำไม ก็ต้องมันเป็นทีมเดียวกัน
มา
สู้เขาครับ สู้เขา
เดี๋ยวจัดไปยาวๆในช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับ